หนึ่งวันที่ถนนทรงวาดย่านที่เขาบอกว่าเป็นย่านที่กลิ่นอายวัฒนธรรมเก่า ยังคงหายใจอยู่ ตามตอกซอกซอยของเมือง ย่านที่ถูกเติมแต่งไปด้วยงานศิลปะ และวิถีชีวิตของผู้คน ย่านที่เต็มไปด้วยร้านอาหาร และร้านกาแฟสุด local ที่รอให้ทุกคนได้มาลิ้มลอง นี่แหละครับ ถนนทรงวาดพื้นที่เล็กๆ ที่ควบรวมศิลปะ และวิถีชีวิตเข้าด้วยกันแบบลงตัว ถนนอันเก่าแก่ ที่กลายมาเป็นจุดเช็คอินสุดฮิปของวัยรุ่น Gen Z ในปัจจุบัน สมกับเป็นอีกหนึ่ง hidden gem ของกรุงเทพและแน่นอนว่าชาว cafe hopper แบบเราเนี่ยก็ขอเริ่มต้นทริปวันนี้นะครับ กับคาเฟ่สุดฮิตอย่าง Local Boys Coffee คาเฟ่สุดชิคสำหรับคน cool ๆที่นี่เนี่ยเขามีเมนูกาแฟหลากหลาย แล้วก็ใช้เมล็ดกาแฟคุณภาพด้วย แต่วันนี้นะครับเราขอมาลอง craft โกโก้กันสักหน่อย ซึ่งเขาเนี่ยจะเสิร์ฟมาในกระป๋องดีไซน์สุดพิเศษคือแปลกใหม่แล้วก็ชอบมาก แถมรสชาติเนี่ยคือดีจริง เติมพลังเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินมาถ่ายรูป cool ๆกับ street art กันสักหน่อย ระหว่างทางเนี่ยคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากและถึงแม้ทริปนี้นะครับเราจะมาคนเดียวเนี่ยคือไม่เหงาเลย มาถึงย่านที่เป็น spot ถ่ายรูปกันทั้งทีนะครับก็ขอพกเจ้า Sony ZV-E10 Mark II ตัวนี้มาด้วยละกัน เป็นกล้องที่บอมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่มีฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์สายคอนเทนต์แบบเรามาก คือสามารถถ่ายเป็นแนวตั้งได้สะดวกสุดๆ มี touch screen นะครับ แล้วก็มีเมนูเนี่ยที่สามารถ flip ตามเป็นแนวตั้งเลย และที่ชอบเลยนะครับคือมีโหมดที่ปรับ skin tone ให้เราด้วย ไม่ต้องไปแต่งหน้าเนียนทีหลังให้เสียเวลา และมาถึงย่านที่มีกลิ่นอายความวินเทจทั้งทีเนี่ยกล้องตัวนี้นะครับเขาก็ยังมี Creative Look ที่เป็นเหมือนกับฟิลเตอร์ให้เราถ่ายยังไงก็ออกมาดูดี ไม่ต้องไปแต่งสีเพิ่มเลย เหมาะกับการพกมาถ่ายที่ย่านนี้มาก นอกจากมุมถ่ายรูปแล้วนะครับ ถนนทรงวาดเนี่ยเขาก็โดดเด่นในเรื่องของอาหารการกินอีกด้วย มีทั้งร้าน local เก่าแก่นะครับ แล้วก็ร้านระดับมิชลินรวมไปถึงร้านของหวานที่แค่เดินผ่านเนี่ยก็ชวนให้น้ำลายไหลสุดๆ อยากจะแวะทานทุกร้านเลย ส่วนใครที่ชอบเสพงานศิลปะเนี่ยก็ต้องมาที่นี่เลย Play Art House เป็นแกลเลอรี่งานศิลปะร่วมสมัย ที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเสพผลงาน กับศิลปินที่วนเวียนกันมาจัดแสดงในพื้นที่แห่งนี้ได้ฮิวจิตใจตัวเองไปในตัว ส่งท้ายวันนี้นะครับพามาดินเนอร์ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันที่บ้านริมน้ำเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการมานั่งชิลชมวิว sunset ในยามเย็น บอกเลยว่าลมพัดเย็นสบายมาก และเขายังมีเมนูทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มเลยนะ พอเขาเอามาเสิร์ฟแล้วเนี่ยก็อดใจไม่ไหว ขอเอาเจ้า Sony ZV-E10 Mark II ตัวนี้นะครับมาแชะเก็บภาพกันสักหน่อย คือเขาเนี่ยจับโฟกัสได้เร็วมากจริงๆ เวลาเรายกอาหารมาด้านหน้าเนี่ยมันก็จับได้ทันที คือชอบมากเลยครับไว้ทริปหน้าเนี่ยจะพกพาติดตัวไปด้วยตลอดและจบทริปวันนี้นะครับคือ happy สุดๆ และอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศกลิ่นอายของถนนเส้นนี้จริงๆ เพราะนอกจากรูปสวยๆแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะ